สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง PTB13 นะครับ ช่วงคลิปนี้เราเป็นคลิปแบบหวานๆหน่อย เอาใจสายแบบน้องผู้หญิงน่ารักน่ารักหน่อย เรามาวิ่งหนีเหมือนเจ้าหญิงปะ ไม่รู้อะแต่ว่าไอเกมชื่อเกมมันชื่อ Royal Berry อะ คือพี่ก็ไม่มั่นใจเนาะแต่ยังไงมันก็ต้องเป็นแบบBerry Paison Run ประมาณนี้เนาะ ไป เราไปดูว่ามีอะไรแปลกใหม่ ง่ายนะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะ แต่อันเนี้ยเนี่ยไอเนี้ยมันคืออะไร ไอที่เด้งมาตรงกระโดดเนี่ย เอากระโดดง่ายง่ายง่าย ง่ายง่ายเลย แล้วก็แมปน่ารักด้วยครับ อันนี้พี่รู้สึกเห็นด้วยเลยและโอเคด้วย แต่อย่างที่พี่บอกอ่ะ พี่ไม่ค่อยชอบที่ว่ามันไม่เห็นตัวละครเลยอ่ะ เนี่ย ดู เห็นป้าตัวละครส่วนใหญ่ตัวผู้หญิงอาจจะน่ารักน่ารัก ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปพี่ต้องไปแต่งตัวพี่หน่อยแล้ว ตอนทุกวันนี้ยังอ้วนอ้วนอ้วนเตี้ยๆใส่ชุดแจ็คเก็ตอยู่เลยครับ เห็น หนุ่มๆหลายคนนะ มีแบบหูฟังเนี่ยนะ มีกระเป๋าสะพาย มีกางเกงโอเค เดี๋ยวพี่จะไปแต่งบ้าง เดี๋ยวพี่ไปลองแต่งดูก่อนแล้วกันนะ แล้วไปแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอวดดูว่าจะหล่อป่ะไม่รู้ แต่ว่าบางคนก็มาสายแบบแนวแบบ ถ้าพูดหยาบๆหน่อยกวนทีนหน่อยเนาะประมาณเนี้ย ประมาณนี้ แบบแต่ถึงบอกอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเจอผู้หญิงนะ จะเป็นแบบแนวน่ารักมาก แต่งตัวน่ารักครับ มีทำผมด้วยนะ ทำผมเป็นลอน มีสะพายกระเป๋า บางคนก็เหมือนนักศึกษาเดินทาง พวกแบบ นักศึกษาต่างประเทศเลยอะชุดไปเวทประมาณเนี้ยก็น่ารักดีไปอีกแบบ แต่ส่วนใหญ่เจอผู้ชายก็จะทรงเดียวกับพี่เลยเนี่ย เถื่อนๆแบบเนี้ยเนี่ยอ้วนๆเตี้ยๆเนี่ยตัวเล็กๆ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยใส่แจ็คเก็ตฮาร์เลย์ด้วยนะ ไป มาถึงก็ล่วงก่อนละ อะไรล่ะครับเนี่ย ไปลุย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  ตามเขาให้ทันนู่นนะเพื่อนมีเพื่อนอยู่นั่นนะ โอเค โอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยอะไรอ่ะไม้ไม่มีอ๋อเมื่อกี้เขาเพิ่งกระโดดไปเนาะ เราไปแล้ว เราต้องโชว์โปรหน่อย ทีเดียวจบไปจ้า อันนี้ กระโดดเข้าหวีนะครับ ขึ้นหวีผมอะหวีผมแบบหวีสางผมผู้หญิงอะอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหนี่อย่างกับเอวิสเลย เดี๋ยวเรามาดูเฮ้ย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  เนี่ยมีใส่เห็นว่าใส่หมวกสีแดงนะ ไม่รู้เราวิ่งจ้ำก่อนละ จ้ำ อึ๊บ ดูก่อน แวะ อ้าว พี่เอวิสไม่เลี้ยวอ้าวลูกกิ้งทับหัวพี่เอวิสไม่เป็นไร พี่เอวิสยังมายืนเก๊กอยู่อีกนะ อะไรของพี่เอวิสเขาเนี่ย อ้าวทำไมเขาไม่เป็นไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ย หรือว่ามันเห็นคนละลูกกับเราเหรอหรือว่าแต่ก็ไม่ใช่นะคือเขามาจากนู่นเลยนะเขามา อ้าว ไปละพี่ไปก่อนละ ไม่รู้ละ เออ ไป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  เออ อืบ เอา ทึบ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  อ้าว อะไรล่ะครับเนี่ย อึบ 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 ฮึบ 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 โอ้ยสุดยอดไปเลย เออขึ้นไปแล้ว โอ้ โอเค มาถึงอันนี้แล้วนะ อันนี้นะพี่บอกให้เลยนะแต่ก่อนนะพี่โดดเป็นร้อยรอบเลยวันหนึ่ง <laughs> โดดล่วงแล้วล่วงอีกแต่ด้วยการที่แบบ มีน้องเขาบอกมาสอนมาว่าพี่เต้โดดบ่อยๆเลยเดี๋ยวพี่เต้ก็ชินเอาโอเคจริงๆแต่บางอันน่ะไอออบบี้บางอันมันกระโดดไม่ติดอ่ะเราก็ล่วงลงไปเนาะอันนี้แบบเอาว่าพี่โชว์หน่อยเว้ย รอบเดียวถึงเลยไหม รอบเดียวถึงเลยดิ ลงรอบเดียวถึงไปเลยดิ ถึงเลยไหม กระโดดให้ติดนะ จัดไป โอ้โหไม่ธรรมดานะฟุกชัดๆแต่แบบนี้ง่ายอยู่ครับแบบน้องซินโดเรลล่าเนี่ย เอาอีกแล้ว ไออันนี้นะโอ้โหพี่วุ่นวายกับไอเก้าอี้โต๊ะอะไรมากเอา ไม่นะเห็นที่พี่กดปะ พี่ก็กดตรงว่าเห็นจุดขาวๆปะเอากดโอ้ยต้องมาปีนกดข้างหน้าไม่เอานะไม่เอานะมาบั๊กตรงนี้ไม่เอานะ บั๊กเก้าอี้นี่ไม่เอานะครับ วางมีกากบาทวางให้แล้วอะไรล่ะ มาชนกับผมทำไมเนี่ย เก้าอี้ไม่ทับกันนะแต่ว่าตัวละครมันเจอกันแล้วมันชนกันนะครับ เอา พี่จะยกเก้าอี้ใหม่เอ้า เฮ้ยเก้าอี้มีล้มด้วยเหรอ ใช่เหรอ เอาทำอะไรไม่ได้ด้วยเอา อันนั้นเขาขึ้นไปแล้วไป เอาใหม่ ทำบันไดล้มได้ด้วยนะ พี่นี่งงเลยกดใหม่ บันไดกลับมาก่อน โอเค อ่ะกด กดตรงนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะจะต้องมาปีนก่อนนะแล้วยกนะ ปะโถเอ้ยเกมก็ดีมากเลยนะมาบั๊กอะไรตรงเก้าอี้เนี่ยบันไดเนี่ยบันไดเอาจริงๆแล้วอะครับเอาบันไดมาวางแบบแมปอื่นเลยตรงนี้ก็ได้นะกันบั๊กแบบเนี้ยอันเนี้ยมันจับบันไดไม่ได้อะมันจับบันได อ้าวเฮ้ยแต่ดีนะกระโดดทีเดียวขึ้นเลยนะครับ โอเค อันนี้ มาแล้วพัดลม พัดลมพัดลม พัดลมหนืดมากอ่ะหุยอันนี้พัดลมหนืดจริงๆนะดูเกือบร่วงเกือบร่วง ไป เนี่ยและส่วนใหญ่อะตอนนี้พี่มีปัญหากับไอ้ท่อระบายน้ำเนี่ยไอ้ท่อระบายน้ำตรงนี้นะคือเราไม่เห็นตัวละครเราไงการที่เรากระโดดมันก็จะเชื่อฮึบร่วงไหมเกือบ ฮึบ โอเคครับ แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะพี่ชอบเอาตรงๆพี่ชอบเลยแล้วไม่ติดเก้าอี้เมื่อกี้หน่อยแต่เก้าอี้อ่ะไม่ได้บั๊กอะไรขนาดมากมายใช้ได้เยี่ยม ถือโอเค โดยรวมสีสันเนื้อเกมสวยครับ เป็นแบบสไตล์แบบเบบี้บาร์บี้ดิต้องบอกว่าบาร์บี้ผู้หญิงประมาณนี้นะ สวยงามของอะไรก็เป็นเหมือนที่อะไรอะหวีผมมัดผมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช้ได้ เดี๋ยวดูไอ้ตรงไอ้นี่ก่อนตรงที่ว่าขึ้นมาข้างบนเนี่ย ว่าเขาจะเคี่ยวไหมเขาจะยากขนาดไหนแล้วก็ต้องไปดูบอสอีกครับบอสว่าบอสเขาเคี่ยวไหมเขายากไหมอะไรประมาณเนี้ย ว่า โอ้โห หมุนดังออดออดแอดแอด อันเนี้ยส่วนใหญ่พี่กระโดดตกบ่อยนะบางที เพลินๆก็ตกบ่อยครับ ไปละอ่ะง่ายอันนี้ง่าย โอเค กระโดดข้ามท่อไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ต้องร่วงครับไม่มีอะไรต้องกลัวนะ อ้าวอันนี้ขนาดพี่รีบวิ่งมาอะไรมานะยังแบบ8 นาทีกว่าเลยนะจะไปไปมามาเนี่ย กระโดดไม่ไกลมากครับไอ้ที่กระโดดนะ ไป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  กระโดดข้ามท่อ กระโดดข้ามท่อ โอเค โอเคไม่ยากมาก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  ถึง โอเค ถึง ไปละ ตึง อะไรล่ะเนี่ย วิ่ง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  อ้าย โอ้โหหนืดครับ หนืดเลยหนืดจริงๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ ปุ้ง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  ปุ้ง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  ปุ้ง โอ้ย ตีหัวลั่นเลยนะ อะไรครับเนี่ย ดูสิ เขาจะโหดไหมเขาจะโหดเขาจะใจร้ายกับเราไหมถ้าเลือดเต็มแสดงว่าใจร้ายมากแต่ถ้าเลือดไม่เต็มโอเค น่ารักครับแบบนี้ ง่าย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 ต่อให้ขนาดแบบเขามียิงให้เราติดหนืดแล้วก็ตีหัวเราเร็วขนาดไหนวิ่งเร็วขนาดนั้นอาจจะเลือดลดโอเคครับ หยวนกันไป ไม่อยากยิงผู้หญิงนะ เบบี้ ดิ้นไปเลยกระโปรงสีชมพูไปแล้ว อ่ะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกระโดดลอยไปแล้วก็ไปพัดลมเป่าใช่ไหมพัดลมเป่าเสร็จแล้วก็วางเหล็กเนาะแล้วก็บอสแล้วเนาะ โอเคไป ดูครับ มีแปรงนะแปรงหวีผมอะไรเงี้ยแบบสีชมพูบาร์บี้น่ารักเลย น่าจะ เหมาะกับแบบเขาเรียกว่าถูกใจสาวๆเลยเนาะสาวๆน้องๆสาวๆอะไรประมาณเนี้ยครับแบบสีชมพูพิงค์เลยนะ นี่ไงอันนี้แหละ พี่โดนทุกทีเลยเว้ยเอาจริงๆนะพี่ก็มองกะทุกทีนะ ทำไมนี่มันไกลจังเว้ยเฮ้ย ฮึดหนึ่ง มันจะมีประมาณ4อันถึง5อันแหละเนาะประมาณนี้แหละเนาะดังต่ำก็4อันละอ่ะ2ละฮะ อันนี้มี2อันอ่ะโอเค โอเคครับโอเคเลยดีแล้ว ถ้างั้นเราก็ต้องบอสแล้วดิ ใช่ไหม วางแผ่นเหล็กนะบอสนั่นไงห้องบอสละ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าพอดีคลิปที่แล้วอ่ะด้วยความที่พี่มั่ว จริงๆพี่ด้วยความที่พี่มั่วตอนพี่เจอบอสนะพี่ได้สูตรมาแบบ แบบงงๆเหมือนกัน ยืนบวกเลยยืนบวกเสร็จแล้วไปยืนระหว่างขามันเลย จริงไม่ต้องไปวิ่งหนีมันให้เปลืองแรงด้วยจริงๆเดี๋ยวดูซิว่าแมปนี้มันจะได้ไหม โอเค ยืนธรรมดาเลยบวกเลยเนี่ยพี่น้องบวกไม่ต้องหนีทั้งสิ้นยิงเอายิงไม่โดนเลยนะ อ๋อทำไมอ่ะ ผมต้องยิงไอ้สีชมพูผมต้องยิงไอ้สีชมพู โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้นี่ไงเห็นไหม ได้ เห็นปะ เนี่ยได้สู้ได้ สู้ได้เห็นไหม สบายเลยจ้า ต้ม โอ้เรียบร้อย นี่แหละ ใช่เลย 2แมปแล้วแน่นอน ใช้ได้จริงๆ ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกระโดดตรงนั้นสิว่าจะยากจะง่ายไหม ทุกทีก็จะมาโดดล่วงอยู่ตรงนี้ทุกที โอ้มีลุงด้วยนะครับ มีเมฆมีลุงด้วยนะ ไป ลุย ไปเลย ไป ให้ มีคนทักให้ อะไรไม่รู้ เราก็ไม่รู้นะว่าให้อะไร ไป let's go let's go let's go กระโดดเลย กระโดด โอเค อ่ะ อะจึ๊บ อะจึ๊บ ว้าว อะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเนี่ย อะจึ๊บ อะจึ๊บ เออ โอ้ เดินขึ้นมา ถึงแล้ว โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามพี่ด้วยนะ แล้วลองสูตรไอเนี่ย สูตรบอสเนี้ยลองไปดูแมปอื่นกันบ้างนะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะลองอีก เดี๋ยวพี่จะลองแล้วก็มาลงให้ดูอีกว่ามันจะรอดหรือไม่รอด โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ ฝากติดตามพี่ด้วยนะ คนที่ติดตามพี่เราก็น่ารักมาก ขอให้ติดตามกันนานๆครับ แล้วพี่อยากจะได้ยอดแบบเยอะๆเลยนะ ดูที่ว่าช่องเราจะโตไปขนาดไหน ก็โตไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ตามกันมาตั้งแต่ต้นๆเลยครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย แล้วจะไปดูว่าคลิปไหนพี่จะมาทำอะไรต่อ สวัสดีครับ